ฮะนี่ดิ
ข้างนั้นแล้วก็ยิงข้างนั้นด้วยว่ะ
ข้างนี้บ่ข้างนี้บ่เข้าดอกเขาจะปลาใหญ่
เออก็ยิงข้างนี้แล้ว
นี่หนังเป็นหูเลย
เขียนแม่เนาะ
ไปเลย Khamseng
เดี๋ยวอุ้มตีเลยดิเอา
อย่าไปนะอย่าไป
ไงเกินนะพี่น้อง
อย่าพาอย่าพา เออ
ป้าฉี่ก็แบบยิง เบิ่งพี่น้องอันนี้ปลาบูเนาะปลาบูทองพี่น้อง
เออ
มันได้ยิงเรื่อยๆอยู่หรอกพี่น้องป้าหน่อยเนาะป้าสามสามหนีสี่หนีพี่น้อง แต่ว่ายัง หล่นปลาใหญ่ไปเรื่อยๆ ลา Khamseng พี่น้อง
หน้าต่างประเทศนะ
หน้าหน้านอกหน้าประเทศ
จากคืออยู่ หนักเลยนี่
อันนี้คือป่าพี่น้อง เกมนี้ใส่
ฉีแม่เอ้ย
ใส่อีกเลยพี่น้องยิง มันตับ
ว้าว
ประหลาดหูก
โอ้ <laughs> ยังเห็นยังอ่ะนะคุบเกียด
เครียด
เออ
เสียหลัง
ทีมงานพี่น้องทีมงานมื้อนี้พากันไปกับทีมงานเนาะ เอาสีออกล่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พากันออกล่านี่พ่ออีเรียพ่ออีเรีย เจ็ด <laughs> โอ้ ขี่รถคูบเกียด ก็คือมื้อนี้สิพากันลงไปแม่น้ำเซเนาะก็คือเฮาสิไปยิง ป้าพี่น้องไปมุดน้ำยิงป้าเนาะ ยังกบบ่ กบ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 เอาเอาเอา โอ้หัก คุบหักคุบดังคุบหักไปเม็ดเลย มันลง มันลงขึ้นบ่แบบ
โหดอกคูมันกะ
จนดังคุบหักพี่น้อง ขั้นคุบหัก
เห็นแล้วลุง
อืม
มันลอย
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยว ระวังมันขึ้นโคก ดีได้แล้วมาพี่มาพี่เบิ้งนี่
กบพี่น้อง
เด็กกบเชย วันนี้มากันสี่คนพี่น้องมี
ไปดิ
สีใส เออแล้วก็
เจียนมั่งเจียนมั่ง
เซียนมั่งแล้วก็เซียน เซียนแบะเนาะแล้วก็เซียน Khamseng พี่น้องบ้านหน้าไปบ่ไรยะห่างไปพอๆกันอยู่น้ำซีไปเลย อ้าว ไปก่อนเออไปสิ สี
เซียนหมัก
การที่พากันลงไปอ่ามุดป้าพี่น้องเย็นบ่อนานายิงป้า คุบเขียดลงไปน้ำทางเลยพี่น้องเขียดคุบกบไปเลยนะไป อ่ะตอนนี้ที่ว่ามาหอดอัน แคมนำเซเรียบร้อยเนาะ เหือบ่เห็นพี่น้องมีเหือหน่อยอันเดียว บ่ฮู้ว่าสิขี่ขี่บ่ได้แล้วพี่น้องมาสี่คน
ดึงลง
สองคนก็ยังอืดแล้วพี่น้อง เนาะ ก็สิให้ ลานๆทีมงานไปเอาเหืออยู่ภาคนั้นเนาะ ส่วนเฮากับ
เบิ่งกัน
เซียนแบะสิพากัน มุดทาอยู่นี่เนาะ
มาเบิ่งว่าสิหอด
มุดไปคันหินบ่ได้เห็นบ่
ถ่ายดีเด้อหยาเด้อ
ไปคันหิน
และของแดนไม้ไผ่นะมาเลยนะ
ถือไฟดีเด้อ
พาย
บอกตำทีลมไหม
มันบ่พายคนละนั่งดีๆพายดีๆเขาบ่จะพายคนละลำก็มัดใส่ก้นตัวนี้แกกันมาพายแกกันมา
นั่งนี่
เอามาหมดสองลำได้เอาเหือเองมานำเอาเหือนี้มานำ
เอาของอยู่นี่เริ่มจะมาเอาของอยู่นี่
คือบ่ เออ
จอดเอาของอยู่นี่คืนจะมา
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิลงลุยเลยกับเซียนแบะ
อืม
ตามันดีเลย
เบิ่งนาเฮา
ใส่เที่ยงไปทางนา
อันนี้นาแบบบานๆเฮาเนาะ
บรอดมันนี่
โอ้เพิ่มไส้บ่นี่
เออ
นี่นา Khamseng นาแบบต่างประเทศพี่น้องแบบนายืดเอ่อใส่เหล้ายาวเลยเนาะอันนี้คือลูกมันพี่น้องแหลมๆอันนี้มัดแบบยืด
นี่ตำทีมเป็นปูเลยแล้วไม่ใช่
<laughs> แหลมเลยพี่น้อง
ปูเลยพ่นได้ใช่ไหม
ทูเอาน้ำหินมันนี่ พ่นงาอยู่ดอกตัวนั้นนี่ตัวนี้เฮียมปอยเนาะ ถ้าเชื่อนะเฮียมปอยนี่แบบถอดออกไปยิ่งแล้วก็ถอดค่าเลยนะพี่น้อง เนาะ ไปศึกษาชีวิตละพี่น้องเดี๋ยวนี้
ยาว
เอาสิลงเลย
เซียนแบะนะ
ปขอในแต่เป็นป่าให้ยิงเลยมั้ยนะ โอ้ดึงงูเว้ย
เซียนแบะอีกแล้วนี่นะ
ได้หนาที่โดน
บอก
ต่อไป
เสียเบรกยิงตลอดพี่น้อง ใช่หรือเปล่า บอก
เอามา
มันเต้นมาก
ใช่ป่ะเสียบ้าง
มันเต้นมาก
เจ้าของหูเลยพี่พี่น้องอยู่พี่
เต็มคาราเบลเลย วันนี้จัดหนักจัดเต็ม
เออ
กลับบ้านอยู่เนาะ
ถ้ามึงถ้ามึงเชียนแซงพี่น้อง
เนาะเซียน Khamseng เฮาเป็นจังไดเนาะ
คุณเบิ้งกันกินน้ำ กินน้ำ
เซียนแบะอีกแล้วเนาะ
ยับเข้ามายับเข้ามา มาพี่น้องเข้ามา ให้เบิ้งข้างเนี่ย
มาแดงๆ อะไรใช่ใช่
โอ้ย
แม่แม่
เดี๋ยวจับ
ว่างดิแหละ
จูแป้งจับไม่ให้เข้าเลยหมอนี่
นี่พี่น้องเฉียดแซง
เสียง Khamseng ไหนเลย
เบิกเฉียดแวะ
ไป
ล่ะ โอ้ จะมีแล้วมันในตัวขึ้นนี่
เสียงแม่เนาะ
ไปเลย Khamseng
เดี๋ยวอุ้มตีเลยดิเอา
อย่าไปนะอย่าไป
ไงขึ้นนะพี่น้อง
อย่าพาอย่าพา
อ๋อ
เออดูก่อน
อ๋อ
ป้าฉี่ก็แวะยิง เบิ่งพี่น้องอันนี้ปลาบูเนาะปลาบูทองพี่น้อง
เออ
นี่ของเขียนมา
อันนี้คือดอกคือดอกปลาบูทองอันนี้เสียดแวะเด้อยิง
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เสียด
จักรยาน
เฉินจะเลย
แค่หน้าดิ
ฉีกเลยเนาะนี่ดิ
บ่ ใส่เลยใส่ยังไง
นี่ดิ
ฮะ
นี่แบบป้าป้าป้าบุมา
บ่ได้ดอกไง
ลอยไว้ก็อู้อู้อู้อ่ะ
ต้องคุบเนี่ย ขาดเลย
จับเอานะ ไม่ใช่ฮะ
แล้วเบี้ยวนี่
ใส่ท่องเที่ยว มาที่เลยเกือ
ลงมาลงมามียัดใส่
ยังกูนี่อีกตัวอ่านมือน่ะนะ
กูเหี้ยกู
ก็ละป้าเนี่ย
โอ้น้อยไปหมด
อันนี้ ป้าที่เอาหมดมาป้า
มืดนะอะไรมันขาดหัน อย่างตัวหนึ่งก็ใช้มืดหรอ
ยามัน
เนาะสามเฉียนก็
นี่ก็นี่นะ อามากสะน้ำน้ำมา ไปพี่น้องเลาะต่อ
Khamseng เนาะ
Khamseng ยังบ่ทันได้อันนั้นน่ะยังบ่ทันได้โชว์นะมีแต่เชียนแวะโชว์
เสียนแบบนี้อันตรายเลยเนาะ
เอออันตรายเลย
เชียนใส่เด้อ
เนี่ย
จับหน้าหน้าตัวใดก็อันตรายเนาะเชียนแวะเนาะ เบิ่งกับเชียนแซงสิเฮ็ด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเซียนแบะเฮา
ที่เชียนแบะ เชียนแบะยิงตลอดพี่น้อง
อืม
อันนี้ปลาสูตรเนาะ ออกแล้วบ่
มันโคตรเลยนะ
ปลาสูตรแต่ก็บ่ได้น้อยได้พี่น้องเห็นบ่
เวอร์เวอร์
จำจำพมือเนาะปลาสูตรโอ้เขาเครื่องกลางเลยพี่น้องคันปลาใหญ่ในบ่เข้าดอกนี่ยิงแนวนี้
ยิ่งขึ้นเยอะเย่
ยิงใส่โต๊ะอันนี้
ให้เขายิงกันเท่าอย่าง
ฮะนี่ดิ
หางนั้นแล้วก็ยิงเขานั้นด้วยว่ะ
ข้างนี้บ่ข้างนี้บ่เข้าดอกขัดจะปลาใหญ่
เออก็ยิงเขานี่แล้ว
นี่พี่น้องเป็นหูเลย
พี่เด้อถ้าพี่เด้อ
Khamseng เป็นคนเห็นแต่ให้เซียนแบะยิงเพราะว่านาเซียนแบะมัน นาปล่อยนะมันโอมันโอกว่านะ อ่ะจุดต้นต้นต้นเพราะว่าเซียนแบะสิเข้าไปเบิ่งอยู่ในอีกพี่น้อง
เด้อ
เพิ่นสิเข้าไปน้ำตื้นๆพี่น้องน้ำเพียงนี้เลย
อยากไปไหนว่าให้เบิ่งเด้อ
อันนี้มันอยู่ในกอไผ่พี่น้องเนาะ
ผู้ชมจะไปไหนให้เบิ่ง
ถ้าเบิ่งเซียนแบะว่าสิเอาไปไง มาลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเติบอยู่ดอกพี่น้องให้ยินบ่
คนนะ
มาเติบอยู่พอได้กินอยู่กวักเข้ามาจังหน่อยมาถ่ายสิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เชียนแบะเฮา
โอ้ยเชิญเชิญถูกเออเลย
ได้ Khamseng เฮา
เซ็งมีแต่ป่า บ้านนั่นนี่พี่น้อง
โอ้ สู้เชียนแบะบ่ได้นะ เชียนแบะตึงแห้ง
ไอ้ ยัง
โอ้พอแล้ว
เดี๋ยวสมัยก่อน โอ้เสียนเบะ
โลทอง
สบู่ทอง
ไอ้กูบ่ทอง
เยอะเยอะ
เกือบบ่สอง
อ่า
ไปพี่น้องลุ้นต่อ ตอนนี้ก็หมดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ มาเรื่อยๆพี่น้องก็ยิงพอได้ยิงเรื่อยๆอยู่หรอกพี่น้องป้าหน่อยเนาะป้าสามสามหนีสี่หนีพี่น้อง แต่ว่ายัง หล่นป้าใหญ่ไปเรื่อยๆ ลา Khamseng พี่น้อง
หน้าต่างประเทศนะ
หน้าหน้านอกหน้าประเทศนอก
ผมแซงลงหมด เช็ด ยังไม่ทันได้ยิง
ยังช่องโซ่
ร้อย
ไหนหากได้ช่องเถื่อ
แซงจะกล้าเลย
หากได้ช่องเถื่อหญิง เฮ้ยอยู่ มาไกลๆที่ บ่เห็นดอก
อยู่ใกล้ อืม ลงตาอีกบ่
ได้แล้วตัวหนึ่งแล้วก็ยิงอีกตัวหนึ่งพอดีตัวหนึ่งลูดออก
อืม
มันขาด ยิงผ่าช่องนะพี่น้อง
เสียนแบกคืนเลยเด้อ
เอาเสียนชัยลง
เปลี่ยนใจลงดี
ยังบ่ทันยิงบ้าพะโตอยู่ ว่าชายยิงอยู่บ่วะ ยิงบ่
โอ้ยอยากถามสุภาพนะ
ใช่เลยเนี่ยเก็บใส่กระทง ใส่นี่แล้วเอ้า ใส่ ตุ่มเรือ
ตัวนี้ก็ใส่เนี่ยกระทงเลยนะ ตัวนี้ล้อมกระทง
อย่าเยื่อมาใส่กล้องดินะเออ มันบ่เห็นหน้าเห็นตา อันนี้คือ
จะโลกาบาบัง
โอ้
เดี๋ยวบสิบ
จากคืออยู่ หนักได้นี่
อันนี้คือป่าพี่น้อง เกมนี้ใส่ตัวที่เลือกก็ใส่อันนี้เนาะใส่ถุงน้ำ
ยัดลงมา
ยัดลงได้บ่
ยัดลงหันเลย ลงยัดดีๆได้ล้อมลง
บ่ได้วะ ได้
ล้อมลงกัน โอ้
โอ้
อยู่ตัวนี้เอา
ลงบ่เออสำนั่นแหละอ่ะ
บ้าบ้า บ้าบ้า
โอ้
ที่ล้างมือ มาเดี๋ยวก่อน
เป็นเลยเลยแล้วนะ
หนักเลยนี่
เสียไว้นี่
เสือคอยได้ บ้าพี่เช็ดไว้พี่เช็ด มันเสือข้างล่างเลยเช็ด
อืม
ใส่เบิ่งหน้าคนภาคใต้เนี่ย
อืม
อ่ะ มาจับหน่อย โต้ไผ่นักจุ่งๆพี่น้อง
กำลังกอง
สู้หยอดนี่นี่
ประมาณจักโล
ไอ้ละสิบโล
ได้ป่ะเบิ่งเบิ่ง Khamseng เบิ่ง
เรื่องล่างกูมือนั้นแล้วสิ มือนั้นผู้เจ้าเอาอะ
บ่
หก
ถึงบ่สิบโลประมาณนี่แหละประมาณเจ็ดหรือแปดนี่แหละเอาจับจับ
หกเจ็ดโหลถึงได้
ลุงทรงก่อน นี่แหละพี่น้องลงมาอันหากินในมื้อนี้เนาะก็ได้ ปลา ปลาทุกชนิดอยู่ในนี้
มาจำแล้วมันนึงแล้วมันได้ มันจำช่องบานแห่งมันขึ้นเปิดแต่นั้นซ้ำ
ให้ของ
เขียดพี่เขียดอยู่
เบิ้งเบิ้งเขียนเบิ้งฮะ
ใส่มันมางุมลงกันนะจะไปเมื่อ
เบิ้งเขียนนะเบิ้ง
มีกบตัวหนึ่งได้ กบตัวหนึ่งกับเขียดนี่
เดี๋ยว
อ่า
เห็นป่ะ
ลายเติบเว้ย
เป็นของ
ลายเติบ
พอดีจุจุงาของหน่อยนี่พี่น้อง
ตามมาแต่งคืน
ปิงเขียดมันจะจาดเลย
เอา
เออส่งขอยตัว
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล
อันนี้
เจอคือคนมากมาย
เอาเอามั่งเอาตัวน่ะ
นานา
เอาทางหน้าเอาทางหน้า
ดูกัน
แห่ป้าเนี่ยเอาเอาบุเบิดนี่ เอาไหม
ใช่อันนี้
ครับใช่โอ
คือจังไง้ รูปลี
ตำหมักถั่วตำหมักแตงปิงป้าปิงเขียดนะโก้ย อืม
ไงลังตุ่มมึง
ไปพี่น้องเดินทางมานี่
ไปแล้วอีกแล้ว
เมื่อเฮือนเฮาพุ่นแหละเมื่อแบ่ง เมื่อแบ่งแล้วก็เมื่อ กินข้าวแล้วบ่ทันได้กินข้าวเอ้ยอีหยังวะ
ยังไงเต้ มีหัวควบเลยยิงเหม็นมอนี่
ทางทาเหือกะสันสัน แห่ใส่ เนี่ยได คือไปป่ากัน อ่ะหยุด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 เกือบเกือบเกือบพี่ อะโก เกือบตก มา ไป ไปเลยพวกนะบ่ทากันสับ มากันสี่คนพี่น้อง ก็คือว่าแหละมีเซียนไซ เซียนมั่งเซียนแบะ เซียน Khamseng พี่น้อง กะมานอยู่ดอกมันนี่เนาะ ถ้าไล่เป็นกิโลก็รวมๆก็ห่วย เป็นสิบพี่น้องประมาณสิบนี่แหละประมาณนี้เนาะบ่สิบก็เก้าหรือสิบนี่แหละ แต่ว่าบ่ ได้ปลาบูใหญ่ตัวเดียวเนาะแค่นั้นก็มีมีตัวใหญ่อยู่มีปลาปาก มีปลานวลจันทร์เนาะแต่ว่า ซ้ำซ้ำพะมือจางซ้ำนี้เนาะ เดี๋ยว บ่พอปลาใหญ่ก็เลยบ่ได้ยิงมัน ให้จะพาไปทางไหน เออพูดเลย ยังตัดตัดลงไปสิ ดีหลัง ไปพี่น้อง เดินทาง มาหอดมาถึงแล้วเป็นยังคือสิขาด หึ
นี่เด้
โอ้ยคือบรรดุเป็นมันได้คือบรรลงหมดนี่ได้ เออพี่น้องเบิ่ง Khamseng ยิง ป้ายังเกินว่าป้า ป้า บ่แม่นปลาปากปลานนจันทร์บ่
หัวขาดเลยนะ
เนี่ยมาเบิ่งเลยมาเบิ่งมาเบิ่งเช่นมากยิ่งนี่
เฉียนพัง
มาเบิ่งพี่น้องเช่นมากยิ่งคืออะไร นี่นี่ นี่เช่นมากยิ่งคนเดียวตัวนี้
จับจับจับ ใช่ อืม ยกขึ้นอีก นี่ปลาบูพี่น้อง
มันเป็นใช่ไหมนะ
ของแท้
ไงแห้งเนาะ
มามามาไพ่เลยไหนแม่
เฮ้ยหอมหอม
มาปั่น
ขายหกเลยสิอ่ะ
ชั่วโมงลงมาเถอะ
มั่ง ตาโทรศัพท์มาเบิ้งมาอยู่นี่
ฮะ
แล้วได้เมื่อเปื่อนแล้วเลยเจ้าแหละ
ล่าง
เจ้าไปล่างไปจุดสามเขามาฮะ
นี่ เอาเท่เท่เท่วาง
โอ้ยังเป็นเฉยคราวนี้ยังเป็นฉีดแม่เอ้ย
ดู ใส่อีกเลยพี่น้องนี่ นี่ตับ
ว้าวปลาทู
มันประหลาดหูก็
นี่ที่
ให้โทรศัพท์จะ
อยู่ไหนบนโต๊ะ บนโต๊ะโทรทัศน์
อันนี้น่าจะปั้นแจ่นมั้ง
นี่ที่พี่สอดพี่ นี่ได้ตับมันนี่ นี่ปลาหู
ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ปลาคอตัวใหญ่เนี่ยจ้ะ
เดี๋ยว
นี่บอก
เฮาก็สิพากัน กินข้าวก่อนบ่ฮู้ว่าหมู่สิจงอิหยังไว้ให้กินหรือบ่เนาะ
เขา
ย้านหมู่บ่ได้จงเฮาก็สิดังไฟคือเก่าแหละ จะได้ปิ้งปูปิ้งปลากินเพราะว่าหิวข้าวเนาะ ตอนเฮาลงไปอะนะเฮาแค่ ปั่นทุนซื่อๆเล็กๆน้อยๆเนาะ เอา ทางป้ายังอะ
ใช่
ทางประสูตรบ่
นี่บ่ เออ บ่แม่
เออประสูตร
ไปจุด ใหญ่ขนาด
แบะตัวแบะลิง
เบอร์เขาเบิ่งตัวใหญ่ๆทำทำเครื่อง ใหญ่ทำเครื่องนี่มี สองโต๊ะเนาะ นี่ได้นี่ใหญ่ทำเครื่อง
ใหญ่ซ้ำเครื่อง
ไอ้ไส้ตัวนี้ก็
จะว่าแนวใดใหญ่ซ้ำเครื่อง
ใหญ่ทำเครื่องเด้
ไม่ใช่แม่แบะมาปั้นแน่
ปั้นไหนใช่
ถือว่ามื้อนี้ก็มานเติบเนาะพี่น้อง
มาถ่ายรูปป่ะ
ถือว่ามานเติบแต่ว่าบ่พอป้าใหญ่พี่น้องเนาะ บ่พอป้าปาก
แจ้งบ่
ลงมือก่อนนะพออยู่เนาะอันนี้ลงครั้งที่สองพี่น้องเนาะ
แจ้งบ่ อ่ะ
ถือว่าได้อยู่
ตอบอะไร เจียวเจียว
เออบ่ได้เท่าเก่าเนาะ
อัดคลิปอัดคลิป
ได้น้อยกว่าเก่าแม่นบ่
อืม
แจวนี่คืออะไรใช่
อันเด็ก ปานนั้นอะแบบว่า
อัพคลิปอัพคลิป
แต่ว่าน้ำหนักมันกว่าเก่าว่ะ
อืม
จะโมงเลย จะโมงเลย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงจักนาที
สิบหกบ่พอ
เออสิบอ่าห้าทุ่มห้าทุ่มนิดๆเนาะ
ติ
ห้าทุ่มกว่านิดๆพี่น้อง
มันอยู่เนาะอยู่มา
เขียนมางี้เดียว
นี่มือนี่ซอยอีเลยซอยสดอีเลยนี่ อันนี้ปลาอย่างนั้น นี่
แกงนะ
เรียนเขายิงเลย แต่
อ้าว ตัวนี้เด้
ใช่ใช่บ่
มันพันขาดไปแท้เนาะคันบ่ขาดยังหว่าเนาะ
คือนะผมคือว่า
ไข่
ลบลบ
ไข่หรือตับไตใส่ผงมัน
ยินมาใคร
ตับมัน
มาว่าไปดึงไปอันหลากกระดอกกระเดียอัน
โว้ถูกหนา
มันนักน้ำอันนี้อ่ะ
โอ้มันเออมันนักน้ำปลาบู ปลาบูตัวเดียวนะก็มีอยากเขาช่องโลสามโล
เรียกสิบโลนะบุไรใจ
พอที่ไงเนาะ
บ่มันบ่พอได้ไง
เป็นไง
พอจะซ้ำนี่แหละนี่พอก็ได้เบิด เพราะว่าหมดบอลเก่าหมดอ่าบอลเก่าบอลหมดมือมือซื่นก่อนเนาะ
คนไหนอ่า
ยังสลัดอาบน้ำมาโก้กว่าจะอาบน้
อ่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเฮาพวกเฮามาแบ่งกันก่อนเนาะแล้วก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
ป่างามอันนี้เหมือนมีงามงามๆเนาะใช่เนาะ ป่านี่
มีแต่ยิงอ่ะยิงขึ้นเอ้ายิงเอ้ายิงเอ้าทิมใส่เหือยิงถึงเหือเหือ
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
ำค่ะพี่น้องเนาะ